นี่ ไอ้โง่ รอหน่อยสิ พี่เขยโง่ ไม่ได้ยินที่ฉันพูดหรอ ไม่รู้หรอว่านายเป็นดาวเด่นค่ำคืนนี้ นายทำให้เราตามหานาย เดินออกไปแบบนั้นเลยหรอ ซ่งชิงเผิง ลูกพี่ลูกน้องของซ่งหยาน
โอ้พระเจ้า นี่คือไอ้โง่เหรอ น่าเสียดายที่หน้าตาดีแบบนี้
ซ่งชิงเผิง ห้าปีที่แล้ว ตระกูลซ่งไม่มีใครมองพวกเรา ชายคนนี้ ซ่งชิงเผิง เคยกระทำการทารุณสารพัดกับฉัน อ๋อใช่ พี่เขย เพื่อแสดงความยินดี ทำไมไม่แสดงความสามารถของนายให้ดูและดื่มเหล้าสักแก้ว ฉันจะไม่ตีนายอีกในวันนี้หลังจากที่นายทำแล้ว สำหรับฉันเหรอ หรือควรจะเป็นฉันเอง ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันขำแทบตาย หัวเราะจนท้องแข็ง โอ้พระเจ้า ทำไมฉันต้องทำรุนแรงขนาดนี้ ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นวิธีที่ฉลาดในการแกล้งเขา
ถ้านายอยากดื่ม ทำไมนายยืนหัวโด่อยู่อย่างนั้นล่ะ คุกเข่าลง นายดื่มจนพอใจแล้วหรือยัง
ดูความแข็งแกร่งของไอ้โง่นี่สิ นายทำให้ฉันเสียหน้าต่อหน้าคนมากมายได้ยังไง นายอยากตายเหรอ ซ่งชิงเผิง ไปกันเถอะ นายจะทำอะไรต่อหน้าคนมากมายขนาดนี้ นายอยากทำลายภาพลักษณ์ของตระกูลซ่งของเราเหรอ ไม่ พ่อบ้านซ่ง ไอ้สารเลวนี่ทำให้ฉันถูกดูหมิ่นในที่สาธารณะ ฉันต้องการแก้แค้น การลงมือที่นี่ไม่ดีนัก หัวหน้าตระกูลต้องการพบเขาทันที ผมจะหาจังหวะให้คุณได้ทำร้ายเขาตามใจชอบภายหลัง ฉันทำผิดไป Chu Chen หัวหน้าตระกูลต้องการพบนาย มาด้วยกันหน่อย Chu Chen นายผ่อนคลายไว้ก่อน ฉันจะรอนายภายหลัง เชิญเข้ามา นั่งลงเถอะ Chu Chen
เมื่อห้าปีก่อน ฉันแค่ยืนอยู่ในมุมหนึ่งเพื่อฟังการประชุมตระกูล ทำไมวันนี้ถึงได้รับการปฏิบัติแบบนี้
เอาล่ะ ทุกคนมาถึงแล้ว เริ่มประชุมกันได้ ตลอดห้าปีที่ผ่านมา ตระกูลซ่งพึ่งพาโชคของ Chu Chen เพื่อฟื้นฟู แต่ก่อนที่เขาจะจากไป นักพรตเต๋ากล่าวว่า โชคของ Chu Chen จะอยู่ได้แค่จนถึงตอนเที่ยงคืนนี้เท่านั้น ซึ่งเหตุนี้เราจึงจำเป็นต้องบังคับให้หยานหยานหย่ากับ Chu Chen ไม่งั้น Chu Chen จะส่งผลกระทบต่อเราในทางลบ
นี่ Chu Chen นายต้องเซ็นเอกสารนี้นะ ทำได้ไหม
ไม่รู้ว่าเขาจะจับปากกาแน่นพอที่จะเซ็นได้ไหมตอนนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า จริง
ฉันไม่ได้คิดเรื่องนี้ให้ดี
คาดไว้แล้ว พวกเขาต้องการทิ้งลูกเขยของพวกเขา ฉันยังถูกมองว่าเป็นคนโง่แม้แต่ในตอนนี้ แต่ฉันไม่สนใจว่าพวกเขาจะคิดยังไง ไม่ต้องอธิบายให้พวกเขาฟังหรอก ต่อไปจะมีโอกาสตบหน้าเขาทีหลัง ฉันสนใจแค่ซ่งหยานเท่านั้น เธอเป็นคนเดียวที่ดูแลฉันดีในช่วงห้าปีที่ผ่านมา วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ